โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก๊อตอารุมซิกิด้า วี สอง นะครับผมนะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Arsenal กันนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่การเล่นปกตินะครับ มันคือการสอนเล่น Arsenal ให้เก่ง ว้าว ประมาณนั้นนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเล่นแบบ Arsenal ให้เก่งนะครับผมก็คือหัวข้อในวันนี้เนี่ยก็คือการสอนเล่นให้เก่งใช่ไหมและการเล่น Arsenal ให้เก่งเนี่ยอาจจะทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่า Arsenal เนี่ยเป็นเกมแนว First Person Shooting นะครับผมก็คือเกมแนว เอฟ พี เอส นั่นแหละบุคคลที่หนึ่งนะครับแล้วก็ยิงกันตุ้ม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 ไม่ต้องมีอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็แค่เข้าไปในสนามรบยิงกันจบแค่นั้นแต่ว่าเกมนี้เนี่ยคนที่เล่นใหม่เนี่ยอาจจะแบบว่าโดนคิวตายง่ายมากๆนะครับเพราะว่าคุณอาจจะยังไม่แต่แต่ว่าคนเคยคนที่เคยเล่นเกมพวกแนว เอฟ พี เอส มาก่อนเนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมว่าคิดว่ามันเล่นค่อนข้างง่ายนะ นะดู เห็นไหม เห็นไหม นี่ค่อนข้างง่ายนะแรงดีดของปืนก็ไม่มีนะครับผม โอ้เกือบนะครับผมมาวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเล่น Arsenal ให้เก่งนะครับผมก็คือเนี่ยผมขอบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นเก่งมากนะครับก็อยู่ในแบบขั้นฝึกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมจะมาสอนสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบเพิ่งเข้ามาเริ่มอยากจะรู้ว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นยังไงมันแบบว่าอยากจะเล่นให้เก่งขึ้นเนี่ยเออมันต้องทำยังไงขั้นแรกไหนให้คุณเข้าเกมมาครับผมก็ผมจะบอกหลักๆแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่จะทำให้คุณเล่นเก่งนะครับผมในเกมนี้นั่นก็คือหนึ่งการฝึกฝน สอง aim ที่ดี สาม movement สี่การเล่นบ่อยๆครับสี่สิ่งที่ผมพูดมาเนี้ยเนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งที่ผมนั้นได้ใช้อยู่ตลอดการฝึกฝนก็แน่นอนการฝึกฝนสอง aim ที่ดี aim ที่ดีคืออะไร aim คืออะไร aim ก็คือการการยิง การวางเป้า อะไรแบบนี้นะครับผมคือคุณต้องยิงแม่นแบบ อย่างเงี้ยปั๊บปั๊บสมสมมุติตรงนั้นเป็นศัตรูใช่ไหมคุณต้องยิงปั๊บ ปั๊บอะไรอย่างนี้แล้วศัตรูก็ตายนะครับผมไม่ใช่แบบว่ายิงมั่วแบบเอ้ยศัตรูอยู่ตรงนั้นแล้วเราคุณก็อยู่แบบปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ก็คือคนที่แบบเล่นไม่ค่อยเป็นอะไรประมาณนี้นะครับสาม movement นะครับ movement ก็คือการเคลื่อนไหวนะครับผมด่านใน Arsenal เนี่ยผมบอกเลยเป็นด่านที่ค่อนข้างเล็กนะครับผมทำให้สมมติเหมือนคุณจะแบบแคมป์อะไรเงี้ยแบบแคมป์ปุ๊บอยู่ตรงนี้แล้วคุณก็ยิงปั๊บปั๊บรอศัตรูขึ้นมาตรงนั้นยิงอย่างนี้ยิงคือมันไม่ได้นะครับผมด่านมันค่อนข้างเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่แบบขึ้นมาตรงนี้อีกฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ฟันหลังคุณได้แบบง่ายๆเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้แคมป์นะครับผมสำหรับด่านเล็กๆนะครับถ้าคุณใช้ snipe อะไรเงี้ยอันนั้นก็สามารถแคมป์ได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมสิ่งที่สี่นะครับก็คือการเล่นบ่อยๆนะครับทำไมถึงต้องเล่นบ่อยๆเลยครับเพราะว่าด่านใน Arsenal เนี่ยมันผมบอกเลยนะค่อนข้างมันค่อนข้างซ้ำๆเดิมๆนะครับผมแบบว่าด่านแซนทาวดิซี่ทัสคานด่านอะไรเงี้ยวนเวียนอยู่ประมาณนี้แต่แต่เดี๋ยวนี้ก็ด่านใหม่ก็เริ่มเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับผมแต่ก็ล้วนเป็นด่านเดิมๆที่ผมเคยเล่นแล้วอะไรมาเนี้ยนะครับการเล่นบ่อยๆเดี๋ยวจะทำให้คุณนั้นจดจำด่านได้นะครับผมแล้วก็ทำให้คุณแบบว่ารู้จุดเกิดอันนี้คือสำคัญมากสมมติศัตรูเกิดอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคุณก็แบบ เดินมาอย่างเงี้ยคุณก็แบบเดินมาอย่างเงี้ยแล้วแบบ ลองเช็คดูตรงนี้ แล้วก็ยิงปับ ปับ ตาย ประมาณนั้นนะครับ การเล่นบ่อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเป็นการฝึกฝนไปในตัวด้วย เป็นการฝึก aim ด้วย เป็นการฝึกหลายๆอย่างด้วย การเล่นบ่อยๆนั่นก็คือคำตอบนะครับผม แต่ว่าถ้าการเล่นบ่อยๆ แต่ไม่รู้จะฝึกแต่แบบแค่เล่นบ่อยๆเฉยก็แค่เล่นเข้าไปในเกมตายเข้าไปในเกมตายไม่ได้ยิงกันสักอันนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะมาบอกเทคนิคการฝึกและก็วิธีการฝึกที่ผมใช้ในขั้นแรกเราไปฝึก aim กันเลยมา นี่ครับเรามาฝึก aim กันเลยนะครับผมมาทุกคนก็เอาอ่ะอ่ะนี่เราอยู่ในไหนเนี่ยเราอยู่ในโปรแกรม Aim Lab นะครับผม Aim Lab เนี่ยเป็นโปรแกรมที่สามารถทำให้เราช่วยฝึก aim และพัฒนาทักษะ aim ของเราได้ดีขึ้นนะครับผม aim เนี่ยก็คือการวางเป้าการยิงแบบที่ผมได้บอก ถ้าเราวางเป้าแม่น ถ้าเรายิงแม่น แล้วถ้าเรายิงไวหรือว่าอะไรต่างๆเนี้ยเราก็สามารถที่จะเล่นเกมได้เก่งขึ้นแน่นอนครับผมไม่ใช่แค่ Arsenal นะแต่จะเป็นทุกเกมเลยนะครับผม นะให้ทุกคนโหลดโปรแกรม Aim Lab มานะครับผมอยู่ใน Steam ฟรีนะครับผมแล้วให้ทุกคนกดเข้าไปที่ Task ครับผม Flicking ก็จะมีให้เลือกมากมายนะครับผมผมแนะนำเป็น Spider Shot แล้วก็ Grid Shot นะครับผม Tracking ผมแนะนำเป็น Circle Shot แล้วก็ Circle Track ครับผมประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่ผมเล่นอยู่ เราสามารถจัด playlist ได้นะครับผมในการเล่นอะไรเงี้ยแต่ผมจะเล่นให้ดูนะ อันนี้เนี่ยผมแค่จะบอกคร่าวๆนะครับผมแต่คุณเนี่ยสามารถไปดูคนอื่นแบบว่าสอนการใช้ Aim Lab ได้อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ไปสามารถดูโปรแกรมฝึกได้ว่าคุณควรจะฝึกอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดู อ่ะประมาณนี้นะครับผมก็คือให้คุณเนี่ยจะมีวงกลมไม้แล้วให้คุณยิงนะครับผมอันนั้นก็คือเป็นการทดสอบความเร็วความแม่นในการยิงของคุณนะครับ ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือผมจะบอกคร่าวๆเฉยนะเรื่อง Aim Lab เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับผมต่อไป movement นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของ movement นะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันนะครับผมให้เรื่อง movement เนี่ยรองลงมาจาก aim เลยนะครับผม movement นั่นก็คือการเคลื่อนไหวของตัวละครเรานะครับเอ้ยการเคลื่อนไหวของเรานะครับผมว่าสมมุติถ้าคุณเกิดมาเนี่ยแล้วคุณเดินแบบเนี้ย เนี่ย คุณก็สามารถตายได้เลยนะครับผมแบบว่าศัตรูจะรู้จุดจุดของคุณว่าคุณเนี่ยกำลังจะเคลื่อนที่ไปที่ไหนบ้างนะครับผมแล้วคุณก็เดินมาแล้วก็ตายอย่างน่าสงสารนะครับ อ่ะทำไมไม่โดน การเคลื่อนที่เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นคุณอยากเคลื่อนที่ไปจุดเดิมๆซ้ำๆที่คุณแบบเคยตายมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้คือผมชักปืนไม่ทันนะ แบบเนี้ยแล้วศัตรูก็จะรู้แล้วศัตรูก็จะรอซ้ำคุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือถ้าคุณเคลื่อนที่ไปจุดใหม่ๆบ้างแบบว่าเคลื่อนที่ไปจุดใหม่ๆจุดที่ศัตรูแบบคาดไม่ถึง หรือว่าไม่เคลื่อนที่ไปจุดที่แบบเดาง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้คุณเนี่ย แบบว่ารอดพ้นจากการโดนยิงได้นะครับผม แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณสามารถแบบว่า ลอยหลังศัตรูได้อะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ โอ้ย อันนี้คือผมไม่ได้จริงจังเลยนะ แค่แบบว่าแค่มาสอน แค่มาพูดเฉยๆ การเคลื่อนที่นะครับผม หลายๆครั้งเนี่ยผมก็แบบ เคลื่อนที่ไปที่เดิมๆซ้ำๆ แล้วก็โดนยิงอย่างซ้ำๆอะไรเงี้ย เราต้องเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ไปที่ใหม่ๆบ้างนะครับผม แล้วก็การดักทางนะ การดักทางนี่ก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับผม การดักว่าศัตรูเนี่ยจะเคลื่อนที่มาทางไหนอะไรอย่างเงี้ย พอเราดักทางได้ปุ๊บเนี่ย เนี่ย เนี่ยศัตรูต้องมาทางนี้แน่นอนเห็นไหม ผมก็ยิงดักไว้ได้เลยนะครับ โอ้ย ก็คือผมเนี่ยก็สามารถยิงดักไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็จะได้เปรียบมากๆนะครับผม movement ของเราเนี่ย คุณพยายามหาที่ใหม่ที่แบบ ที่แบบ ที่แบบไม่เดิมๆซ้ำๆ ไม่แบบให้ศัตรูแบบเดาทางไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าศัตรูเดาทางออกเนี่ย ศัตรูก็จะยิงดักคุณได้เลยนะครับผม อ่ะ อย่างมันน่าจะมาตรงนี้นะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย มันน่า เขามันอาจจะมาตรงเนี้ย อ๋อ มีคนที่อยู่ข้างหลังผมด้วย เห็นไหม แล้วการเช็ครอบๆนะครับผมว่าศัตรูเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ย เงี้ยแบบการเช็คเดินมา ก็เช็คประมาณเนี้ย น่าจะมาทางนี้ ผมเดา เห็นไหม เดี๋ยว โอเค ตรงนู้นน่าจะมีอีกหนึ่งคนนะ คิดว่า นี่ไง เห็นไหม ผมบอกแล้ว การเดาทางเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อ่า เขาไปกันตรงนั้นแล้ว สวยครับ ลงไป เห็นไหม ตรงนี้มีอีก แล้วผมก็ยิงได้นะครับผม <laughs> ไม่เห็นจริงเหรอ นั่น ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ ตรงนี้น่าจะมีอีกนะ นั่นไง เห็นไหม ผมบอกแล้วการดักทางสิ่งที่สำคัญมากนะครับ โอ้ อันนี้ไม่ทันนะ โอ้ยโอ้ย โอเค ปึ๊บ นั่นนะ โอ้โห เต็มเลยอ่ะ ทีเดียวได้เลยอ่ะ โคตรเทพ เทพจริง เฮ้ย ปับฝรั่ง บูม ที่หนึ่ง ชิวๆ movement ดี aim ดี ทักษะดี เล่นบ่อยๆ แค่นี้ แล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับผม ฝึกฝนเรื่อง aim ใน Aim Lab นะครับผม พอเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ aim เราก็จะดีขึ้นนะครับผม การเล่นบ่อยๆทำให้เราจำด่านได้ movement ที่ดีไม่ใช่แบบเดินไปอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ศัตรูก็ยิงดักเราได้ ศัตรูมาทางนี้ปุ๊บ ยิงดักปุ๊บปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผม movement ที่ดี aim ที่ดี การฝึกฝนบ่อยๆ แค่นี้นะครับผม ทำให้คุณเล่น Arsenal เก่งขึ้นแน่นอนนะครับผม และคลิปต่อไปผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องปืนนะครับผมว่าปืนไหนเนี่ยมันเล่นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะว่าการศึกษาเรื่องปืนก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับผม ถ้าปืนไหนเราเล่นถนัดเราก็เก่งใช่ไหม ถ้าปืนไหนเราเล่นไม่ถนัดเราก็ กากมาก สามคิว โอ้ไม่ทัน เห็นไหมอย่าแคมป์
Got him.
อย่าแคมป์
You blew his brains out. Nice.
ถ้าแคมป์มันอยู่นิ่งๆนะครับผม
Good shot.
อ๋อแล้วก็เรื่องการย่อการเดินซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะสมมติเรายิงหัวศัตรูไม่ได้เราก็ย่ออย่างเงี้ยก็ได้ เห็นไหม
Хорошо. You got
เราก็ย่ออย่างนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าสมมติเรายิงหัวไม่ถนัดเราก็ย่อเพื่อเป็นการแบบว่าทำให้ตัวเราต่ำลงแล้วก็เป้าอยู่สูงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผม ไปหนึ่งไปหนึ่ง เบง โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลยไม่โดนเลยเออ ไม่ถนัด
Hey, you got him. Excellent.
โอ้หนีไม่ทันถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นในลักษณะนี้เราก็พยายามหลบหลบนะครับผม นี่เดี๋ยวผมแคมป์ไม่ดู เนี่ยถ้าเป็น snipe ก็เราก็สามารถแคมป์ได้นะครับผม หรือไม่คุณก็อย่างนี้ก็ได้นะจริงการเล่น snipe ก็ควรที่จะอยู่ที่หามุมที่ดีนะครับแล้วก็ เบง โอ้ตายโอเค โอ้เดี๋ยวนะนะสามคนเยอะไปเยอะเยอะไปเยอะไป
Good shot. You got.
เยอะไป
You blew his brains out.
โอ้เยอะไปนายโอ้ไม่โดนเลย
Nice.
โอเคโอเคโอ้โห snipe อันนี้เหรอ เอ ดับเบิลยู แย่ละ เบง ไม่เอา อ๋อ แบบสูงๆค่อนข้างดีนะครับผมมันก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะ ยังไม่ตายอีกเหรอ โดนหัวมั่งแล้วกันเอาไม่โดน เนี่ยการอยู่มุมสูงก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับผม โอ้ปืนนี้เล่นโคตรยาก แคมอีกแล้วแคมอีกแล้ว ทำไมชอบแคม เบงโอ้ยโอ้ยโอ้โหยาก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  โอเคดีดีดีเกือบเมื่อกี้ เกือบโอ้ยหันไม่ทันหันไม่ทัน เมื่อกี้ทหารไทยมันจะเป็นอะไรที่เท่มาก ขออีกนัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดเดียวพอ โอ้ไม่โดนอะไรวะ อ๋อ jeez โอเคโอเค เอ้ยเดี๋ยวนี่ competitive นะ มี golden knife ได้ไง งงแต่ไม่เป็นไรก็ชนะอยู่ดี นะครับผมเห็นไหมคือถ้าคุณทำตามที่ผมบอกเนี่ยที่หนึ่งก็อยู่ไกลไม่เกินเอื้อมแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับการสอนที่ละเอียดกว่านี้เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยกออกมานะครับผมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ